กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Ranger ออนไลน์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ Mygun channel นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบอสตัวสุดท้ายนะครับสำหรับวิธีฆ่า Beelzebub นะครับสำหรับคนที่เล่นตัวเล็กนะครับ หรือคนที่ของไม่ค่อยมีเนาะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องหามุมยิงนะครับ เหมือนเดิม หามุมยิงหามุมยิงเนี่ยเราเห็นแล้วยังเห็นเบลปะ โอเคเนี่ยประมาณนี้คือผมจะพยายามให้บอสอยู่มุมจอนะครับ ก็ กัดไปเห็นไหมยิงเลย นะครับ กัดไปยิงเลยนะครับ แล้วอย่าเนี่ยครับหมุนจอมุมจอ พยายามให้บอสอยู่มุมจอนะ แล้วบอสมันจะไม่เห็นเราเห็นไหมง่ายมะ easy ปะ แค่นั้นเองนะครับคือของไม่เยอะก็ฆ่าได้นะครับแต่สำหรับคนที่แบบเนี่ยอันนี้คือตัวเด็กนะครับ เห็นไหมเรื่อง148เองของไม่ได้เยอะมากนะครับก็พยายามทำให้บอสอยู่มุมจอเราเสมอนะครับอันนี้เป็นวิธีสอนเล็กๆนะครับสำหรับคนที่เล่น AB มือใหม่ที่ของไม่เยอะนะ ก็ ฝากคลิปวิดีโอสั้นๆไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ ไม่รู้เทคนิคละกันนะครับคือสังเกตนะครับว่าการพยายามจะเอาบอส เนี่ยสมมุติตรงจุดนี้ตัวนี้คือบอสนะครับตัวนี้คือบอสเนี่ยผมพยายามจะเอาให้บอสอยู่ที่มุมจอ นะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็พยายามให้เดินหาช่อง เนี่ยให้มันเป็นเหลี่ยม เห็นไหมเดี๋ยวนะ ให้มันเป็นเหลี่ยมเห็นมันอะ พยายามจะเนี่ยเห็นไหมพยายามเห็นช่องค่อยๆเดินค่อยๆเยื้องเยื้องเนี่ย ประมาณนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็ยิงนะครับพยายามอย่าให้มันเป็นแนวตรงนะครับให้เป็นแนวเฉียงนะครับก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวพอจะมีเทคนิคเจอบอสยากๆตัวไหนมา แนะนำอีกก็ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ